วันนี้ ช่างหำและลุงหนวดและพรานต้อม ได้มางอยจกโขอยู่บนต้นไม้ มาสอดส่องสายตาหาปลาชะโดตัวใหญ่ ที่พรานต้อมได้เจอเมื่อวาน บอกว่ายิงไม่ทัน นั่งไปแล้ว 1 ชั่วโมงกับอีก 49 นาที ก็ยังไม่เจออะไร แต่เราทั้งสาม มีสายเลือดของนักสู้ 100% เราไม่ย่อท้อ เฝ้ารอดูต่อไป หวังว่าจะหมาน หมานหรือไม่หมานนั้น ขึ้นอยู่กับเป็นบางวัน สำหรับวันนี้ ตัวผมเองนั้น ยิงไปแล้วสามเถื่อ บ่ถืกจ้อย ลุงหนวดยิงปลาชะโดใหญ่ บ่ถืกคือกัน ส่วนพรานต้อม เมื่อตะกี้นี้ได้ยินเสียงร้องโหยหวน บอกว่าเกือบโดนว่านั้น ช่างน่าสงสารเหลือเกิน เรายังคงจดจ่อเฝ้ารอปลาชะโดใหญ่ เผื่อมันจะฟลุกลอยมาหา วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านทั้งหลาย ที่เข้ามาชมคลิปและเป็นกำลังใจ กดคอมเมนต์เข้ามา หมายช่างสวยเสียเหลือเกิน น่ามีตัวใหญ่ยิ่งนัก ผมนั่งอยู่ในฮ่มกกแสง ข้างล่างเป็นอุ่ม มีขี้ละเหงื่อขี้ละเหอะ น่าจะมีปลาตัวใหญ่มาอาศัยซ่อนตัว แต่ก็ยังไม่เจอ ยังไม่เจอเลยสักกะตัวเดียว ขอปู่เจ้าเจ้าที่ ดลจิตดลใจปลาข่อใหญ่ปลาชะโดใหญ่ มาขึ้นต่อหน้าข้าด้วยเถิด ข้าจะรู้สึกขอบคุณ รู้สึกรักท่าน ที่ท่านเมตตา ที่ท่านปราณี ดลจิตดลใจปลาข่อใหญ่มาให้ลูกหลาน ได้ยิงไปสแต็กกับข้าวแลง